กล้อง
ค่ะวันนี้เรามาเจอพี่ Winnie อีกแล้วนะคะ พี่ Winnie คะพี่ Winnie มาถึงนี่พี่ Winnie มาทำอะไรอีกแล้วคะเนี่ย
วันนี้พี่ Winnie มาลงพื้นที่ค่ะ เอาของที่เรารับบริจาคมาจากคนของสนามหลวง เพื่อมาบริจาคให้พี่น้องเสื้อแดงของเราที่นี่นะคะ คือโครงการอิสระชนเนี่ยเราดูแลคนคนไม่มีบ้าน คน homeless นะคะ แล้วก็คนคนไม่มีบ้านเนี่ยเขาก็ตอบแทนพวกเราในยามที่พี่น้องเราลำบากค่ะ
เออชาวนาจะตายนึกถึงนายกทักษิณ บอกนายกทักษิณกลับมาเร็วๆมั่งชาวนา
แล้ว มาเร็ว
ค่ะ
ลำบากจังเลย
ๆจริงสิ ค่ะพี่ Winnie แล้วพี่ Winnie ได้ไปลงดูชาวบ้านเขาบ้างหรือยังคะว่าน้ำถึงไหนกันแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ได้ลงดูค่ะ ตอนนี้มาเพิ่งมาถึงแล้วก็มาพบชาวบ้านพี่น้องของพวกเราก่อนเนี่ยค่ะ
แล้วกะว่าจะไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไปแน่นอนค่ะงั้นเรามาติดตามชมช่วงต่อไปนะคะกับพี่ Winnie จะพาบุกตะลุยไปหาชาวบ้านถึงที่ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะอาทิตย์ซาบซึ้งกำลังจะพากันไปดูสถานการณ์น้ำท่วมนะคะซึ่งฝั่งนู้นกำลังตั้งเต็นท์รอ คือเอาของบริจาคลงเรือเพื่อจะขับเรือเข้าไปหาชาวบ้านนะคะเดี๋ยวเราจะตามไปดูสถานการณ์กันนะคะว่าระดับน้ำฝั่งนู้นจะเป็นยังไงนะคะเชิญตามมาเลยค่ะ
ไป
ค่ะนี่ค่ะนี่คือสภาพเหตุการณ์จริงของน้ำที่นะคะ จะเห็นว่าท่วมมาได้เกือบครึ่งบ้านแล้วนะคะก็ ฝั่งนี้นะคะจะจะเป็นที่ตรงจุดนั้นก็จะเป็นที่ลงเรือก็คือเอาของลงเรือเพื่อจะเข้าไปหมู่บ้านข้างในเพราะว่า ทางเดิน ด้วยรถเนี่ยไม่สามารถเข้าไปได้นะคะ ทางอาทิตย์ซาบซึ้งก็ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ก็คือเห็นได้แค่สภาพโดยรอบนะคะเดี๋ยวจะนำภาพมาให้ชมนะคะ
จมเลย
น้ำแรงนะเนี่ย
น่าจะอยากเห็นบ้าน เอาถอดรองเท้าไหมไม่ไม่งานข่าวจากกลุ่มอาทิตย์ซาบซึ้งค่ะเรามาดูสภาพน้ำนะคะว่าถึงไหนกันแล้วตรงบริเวณนี้นะคะ เราจะเห็น คนยืนตรงนู้นนะคะ หนมคงเดินไปไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันจะอันตรายมากเลย ก็ถึงเพียงหัวเข่าแล้วนะคะลึกมากแล้วรถเขาก็ไม่ให้เข้าด้วยค่ะ ดูบริเวณรอบๆนะคะน้ำจะท่วมบ้าน ตรงนี้เหมือนจะเคยเป็นหมู่บ้านว่าเดินเข้าไปได้แต่ตอนนี้เดินเข้าไปไม่ได้เลยนะคะ ถึงครึ่งต้นไม้แล้วค่ะ
เข้ามาลึกเหมือนกัน
อืม ลึก ลึกเหมือนกันค่ะน้ำ แล้วชาวบ้านบริเวณนี้เขาก็บอกว่าน้ำนี่ท่วมประมาณสองเมตรแล้วค่ะ เข้าไปนี่ไม่ได้เลย นอกจากจะนั่งเรือเข้าไปอย่างเดียวค่ะ
กับตอนของการผจญภัยของมิส Winnie ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็พี่ Winnie นะคะก็ได้เข้ามาอยู่ในสภาพสถานการณ์น้ำท่วมใน เหตุการณ์จริงนะคะ ก็คือวันนี้จะมาถามความรู้สึกพี่ Winnie ว่าเป็นยังไงบ้างคะเดินลุยมาได้ครึ่งทางแล้วอะค่ะ
เดินลุยมาครึ่งทางแล้วก็รู้สึกสงสารชาวบ้านที่อยู่ข้างในนะคะ ด้านหลังเนี่ยคือเราไปไม่ถึง แต่จะมีคนของหมู่บ้านเนี่ยจะนำของที่เรามาบริจาคเนี่ยเข้าไปส่งให้อีกทีนึงค่ะ เพื่อนๆคะทุกคนอยากให้ร่วมแรงร่วมใจกันส่งมาให้เขาเยอะๆนะคะ เพราะตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือจากพวกเราค่ะ อาทิตย์สีแดง ซาบซึ้งซาบซึ้งทุกคนต้องมานะคะ เราต้องช่วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ